กราบสวัสดีพี่น้องเมืองไทยเมืองนอกเมืองนาที่เคารพรักทุกทุกท่านครับชายพนมมาแล้วสิบนิ้วนบปรบมือไหว้พี่น้องทุกทุกท่านคึดฮอดคึดถึงคือเก่าคือเก่า ห้าคำพูดที่คุณเลี่ยง อาจทำให้คุณเตียงหักรักพัง ประโยคที่คุณไม่ควรพูดกับคนที่คุณรัก ของคุณแม้ว่าคุณจะบอกว่ารักเขาแค่ไหนพูดด้วยความรักแค่ไหน ที่มีต่อเขาก็ตาม เพราะคำที่พูดคืออาวุธทำร้ายจิตใจ คนได้ฟัง ดังนั้นเมื่อคิดจะตำหนิหรืออยากจะตักเตือนคู่รักของตนเอง ขอให้เลือก ใช้คำที่ถนอมน้ำใจ เว้ากันดีๆคุยกันดีๆอย่าตีกันเด้อ
Okay. Yeah.
ข้อที่หนึ่ง ฉันไม่ชอบเลยเวลาที่เธอจุดจุดจุด เป็นประโยคตัดพ้อแบบติดปาก เพื่อแสดงความรู้สึกไม่พอใจ ในพฤติกรรมของอีกฝ่าย ประโยคที่คุณจะได้ยินบ่อยๆอาทิ ฉันไม่ชอบเลยเวลาที่เธอคุยโทรศัพท์นานนาน หรือฉันไม่ชอบเลยเวลาที่เธอวาง ผ้าเช็ดโต๊ะเกะกะไว้ในห้องน้ำหรือฉันไม่ชอบเลย เวลาที่เธอดึงกระดาษเช็ดชู่ เรี่ยราดในห้องน้ำ คำพูดแบบนี้ ยิ่งพูดไป รังแต่จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกรำคาญ และอาจคิดว่าคุณเป็นคนขี้บ่นจนเกินไป ถ้าคุณอยากเตือนคนรักลองใช้ประโยคที่นุ่มนวล เธอ ช่วยเราหน่อยนะเราอยากจะให้เธอเป็นที่ปรึกษา เรื่องงานกับเธอ แต่เห็นเธอคุยโทรศัพท์นานนานเราไม่อยากจะกวนหรอก แต่เรื่องนี้มันค่อนข้างสำคัญอยากให้เธอช่วย การปรับเปลี่ยนประโยค แต่ความหมายแบบเดิม ทำให้คำพูด น่าฟังความรักจะนุ่มนวลมากขึ้น เธอทำให้ฉันจะบ้าตายอยู่แล้ว คุณเคยสังเกตไหมว่า เวลาที่คุณพูดคำคำนี้กับใคร ใครได้ฟังได้ยิน ก็คงรู้สึกไม่ดีแล้วยิ่งคนที่คุณรัก ได้ยินคำคำนี้ เขาคงจะรู้สึกไม่ดีแน่ๆเลย ลองหาคำพูดที่ดีๆ คำพูดที่ไพเราะ แล้วระงับอารมณ์ตัวเองแล้วหาวิธีคุยกันใหม่ ไม่งั้นเตียงหักรักพัง สาม เธอเป็นบ้าอะไรอ่ะ เวลาที่คุณไม่เข้าใจว่าคนรักของคุณเป็นอะไรทำไมไม่พูดไม่จาหน้าบึ้งตึงถามอะไรไม่ตอบ หรือโมโหจนฟัดเหวี่ยงแล้วมาลงกับคุณ แต่คุณกลับราดน้ำมันลงไปในเพลิงอารมณ์ พร้อมตะโกนกลับไปว่าเธอเป็นบ้าอะไร บอกเลยว่าไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายระงับอารมณ์ลงได้ มีแต่จะซ้ำให้ไฟลุกท่วมให้เกิดการทะเลาะกันแน่ๆดังนั้นควรระงับอารมณ์แล้วพูดวิธีที่อ่อนหวาน คุยกันดีๆเตียงไม่มีหักเตียงไม่มีพัง
Okay. Yeah.
สี่ เธอมันก็เป็นอย่างนี้ไม่เคยเปลี่ยนเลย เสียงบ่นไล่หลังแบบนี้คิดว่าทุกคู่คงได้ยิน รักของตัวเองพูดกันใส่มาบ้างล่ะ อาทิ เธอมันก็เป็นอย่างเงี้ยชอบยกฝารองน้ำลงเวลาเข้าห้องน้ำลักษณะประโยคจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าตัวเองถูกกล่าวหา และทำให้คนที่คุณถูกกล่าวหารู้สึกเบื่อหน่าย จนทำให้เกิดการโต้เถียงกันก็ต้องเข้าสู่วิธีเดิมใช้คำพูดดีๆกว่าการกล่าวหาเพราะคงไม่มีใครอยากเป็นคนผิด แล้วมานั่งทะเลาะกับคนที่ตัวเองรัก ห้า เงียบก่อนได้ไหม ประโยคนี้ถ้าแปลก็จะหมายว่าฉันไม่อยากคุยกับเธอตอนนี้เพราะฉันกำลังหงุดหงิดอยู่แต่ประโยคนี้แหละทำให้คนฟังรู้สึกน้อยอกน้อยใจขึ้นมาทันทีถ้าจะลองประโยคใหม่เป็นตอนนี้กำลังตั้งสมาธิเพื่อที่จะทำงานชิ้นนี้ให้เสร็จขอเวลาสักสามสิบนาทีแล้วเราค่อยมาคุยกันนี่ก็คือห้าคำห้าประโยคที่ไม่ควรพูดกับคนที่เรารักก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับครับขอให้ทุกท่านรักสมหวังรักนิรันดร์ขอให้รักกันนานๆรักจนแก่รักจนเฒ่ารักจนนั่นแหละรักจนถึงที่สุดของชีวิตและขอให้มีความสุขกับความรักสำหรับวันนี้ท่านใดที่ฟังแล้วชื่นชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องชายพนมและช่องเครือข่ายที่ขึ้นเมืองกึกเมืองกึกอยู่บนหน้าจอสำหรับวันนี้สวัสดีครับ